สวัสดี สวัสดีครับผม ขัดนกครับเนาะ นกต่ออะไรมาจากไอ้ สุพรรณบุรีเลยครับน้องยาไส้มาอะไรมาแต่มาแต้มหนึ่งพี่น้อง นกงามงามพี่น้องก็เลยลงคลิปพี่น้อง นกงามอยู่ครับ มาจากน้องยาไส้ เสียงนี่ ไม่ต้องรู้จักว่าจะเป็นตัวไหนเพราะว่านกมัน มันเข่าหลายตัวแล้วครับ มาหลายตัวนกตัวนี้ ครับ พี่น้องมึงนะครับเนาะ สีงามครับ นกไล่งามพี่น้อง ไล่งามครับนกตัวนี้ อันนี้ก็ นั่นครับ งามตัวนี้ ครับผม สีสันงามอยู่พี่น้อง นี่ครับ นี่ เราต้องลองอย่าใส่ตัวนี้พี่น้อง พี่น้องอย่าใส่ นกออกสีดำๆครับ นกออกสีดำๆพี่น้อง ครับ ตัวนี้นก อีกป้านี่ครับตัวนี้ขันแล้วครับ ตัวนี้ ได้มา ประมาณเดือนนะครับ เดือนกว่าๆนะ ขันคู่แล้วครับ ตัวนี้ขันคู่แล้ว ตรงข้ามนี่ครับผม ร่างกินดินนะครับ ขันคู่แล้วนี่ใส่ตะไคร้เลย ไม่ใช่อะไรเลยพี่น้อง ใหญ่ครับผม งามพี่น้องตัวนี้ อันนี้ขันแล้ว แต่ตัวนี้มาทางน้องหยาไส้ครับลองหยอดเห็นตรงนี้พี่น้องเนาะ น้องหยาไส้เหลืองงามอยู่ แต่นกมันออกสีแดงเอ้ยดำๆจังเลย อืม สีดำๆหน่อยพี่น้องโอ้โหงามอยู่ โอ้ย เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยว นี่ นกออกสีแดงๆครับ ตัวนี้มาตั้งแต่น้องยาไส้ ครับ ได้แต้มหนึ่ง ครับ จากที่มัน เลี้ยวบ่เลี้ยวหรอกเพราะว่ามันฝนตกทั้งว่าขึ้นมานะ ครับก็เลยเฝ้าเอาลงมา ประกาศทายให้เบิ่งเราฟ้าไม่เหลี่ยม นี่งามพี่น้อง วันนี้ว่าสิออกด้วยครับนี่สิออกอยู่ เดี๋ยวอันนั้นตรงต่อต้นออก ตัวไม่ ดีพี่น้องตัวนี้งาม ครับ บินเขามาแบบ ไม่ได้ตั้งตัวเลยพี่น้องตัวนี้ เขาเร็ว ตัวนี้ไปครับพี่น้อง ครับ กันปีฮักปีฮัก อืมจะดิตัวนี้ เดี๋ยวดิใส่กรงครับน้องกลง แต้มหนึ่ง ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกพี่น้องเอ้ย ทั้ง พายุ ในรูในอย่างบุนี่แหละพายุมันมา ครับผม ก็เลยไม่ได้ออกพี่น้อง มาถึงมื้อนี้อากาศผมสิยังก็สิออกอยู่ครับ อากาศออก เนี่ย ตอนบ่ายเนี่ย ครับ ฝาก พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเว้ยเพราะว่า ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกมาไหนครับ ลูกเสาร์อาทิตย์ตัวที่เฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ ฝากนะครับผม ก็จะได้ พี่น้องกดติดตามแล้วก็จะได้ มีกำลังใจหลายก็สิ แรงใจหลายก็สิ ซื้อกล้องเสียงไทยคือเพิ่นนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ถ่ายโทรศัพท์อยู่ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยครับ กลับมาบ้านนี่แหละครับอ๋อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ